มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อันดับหนึ่งของโลกยังยอมรับ ภาพประทับใจยืนปรบมือให้กับนักตบสาวไทย ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงหลังส่งท้ายสัปดาห์ที่สองของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่สนามอาราเนตาโคลิเซียม เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพ่ายกับทีมสหรัฐอเมริกาไป หนึ่งต่อสาม เซตค่ะ ทั้งนี้นะคะได้อัชราพรคงยศทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทย ยี่สิบห้า แต้ม โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ประกอบไปด้วย สิบหก ชาติก็คือสหรัฐอเมริกา บราซิล จีน ตุรกี เซอร์เบีย สาธารณรัฐโดมินิกัน อิตาลี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน โปแลนด์ เบลเยียม เกาหลีใต้ บัลแกเรีย ไทย แล้วก็แคนาดาค่ะ ซึ่งเตรียมลงแข่งขันในสัปดาห์ที่สามเพื่อสะสมคะแนน และคัดเอาอันดับที่ หนึ่งถึงแปด ที่ผลงานดีที่สุด ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปแข่งขันที่ประเทศตุรกีค่ะ ซึ่งวอลเลย์บอลทีมหญิงไทยนะคะทำผลงานลงแข่งขัน แปด นัด ชนะ สี่ แพ้ สี่ เก็บได้ทั้งหมด สิบสอง คะแนน รั้งอันดับที่ แปด ของตาราง สำหรับอันดับที่หนึ่งยังคงเป็นญี่ปุ่นทำผลงานชนะ แปด นัดรวดนะคะ มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่สองเป็นสหรัฐอเมริกา ชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สามบราซิล ชนะ หก แพ้ สอง มี สิบแปด คะแนนค่ะ ซึ่งแม้ว่าเกมนี้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะเป็นฝ่ายแพ้แต่ก็ถือได้ว่าได้รับเสียงปรบมือจากแฟนๆเจ้าถิ่น รวมทั้งคู่แข่งอย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นทีมอันดับที่หนึ่งของโลกที่ยืนเข้าแถวปรบมือให้กับสาวไทยหลังจบเกม งานนี้ทำเอาสาวๆถึงกับยิ้มไม่หุบ พร้อมทางยกมือไหว้ขอบคุณด้วยค่ะ อันดับหนึ่งของโลกยังยอมรับภาพประทับใจ สหรัฐยืนปรบมือให้กับนักตบสาวไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ